โอเค จะกลับกี่โมงอะ
ไม่ดึกไม่ดึกเที่ยงคืนกลับ
แล้วที่ส่องสาวในไอจีล่ะยังไง
พี่ก็แค่เลื่อนผ่านนะจ๊ะ
และนี่กินเหล้าจนตับจะพังตายห่าอยู่แล้ว
ก็เข้าสังคมอ่ะ
และคิงจะเอาจะได้
ไม่รู้อ่ะ
แล้วก็ท่านนางสาวเกศกนก
เมื่อที่เราที่สบาย ไป
ใจอีหลีฟ้าเมียพี่มาเลย
แล้ว
เลื้อยหน่อยค่ะเลื้อยหน่อยค่ะ เลื้อยหน่อยค่ะ
ไม่น่าเลย
<laughs>
ฉันนั้นรู้ทันที และรักทันที เธอคือความโชคดีที่เข้ามา ตั้งแต่ได้พบเธอ คือความฝันและเดินตอนลืมตา
นี่คือดาดฟ้าของ ชานทะเลนะคะ ในช่วงเวลา ตอนนี้ 4 ทุ่ม 14 นาที โอ้ย
เอาว่าไก่สียงนิ้วสองนิ้วว่ากำลังสู้ตายค่ะ
โทรศัพท์
สู้ตายค่ะพ่อคะสู้ตายค่ะ
เราไปเห็นแต่ลำโพง
จะคือบ่าวถังแม่แพ้มา
ทั้งพี่อยู่ใส่
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมาสทุด
ไม่ไหวอย่าฝืน
นอนก็นอนก่อนนะทางนั้นน่ะ
ไม่ไหวไปนอน
ไหวไม่มีอะไรไม่มีคำว่าไม่ไหว
ไหนไหนอีลาอีเลียอีลาอี
ก็ไปเอามา ไปเอามา
บรรยากาศดีบรรยากาศ
อยู่ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ
บัวมาทั้งตัว
อ๋อเหรอ
เดินนางพญาได้ละรีวิวเยอะก่อน
มันก็มัว
พูดลองเพลงนี้ข่อยฟังได้
อกหักจากใคร
นี่วันนี้เมื่อปีที่แล้วนะ
พูด
ไม่มี
อกหักจากใครถาม
อกหักจากเพลง
เหรอ เมื่อวานนี้ใครโทรมา
โอ้เป๋โทรมากับมูธรรมดา
มูใด
เขาต้องมาถามอย่างนี้
ไม่เป็นบุญตาจริงๆวันนี้ใจเอจ้าเต้นให้ดู บุญตาบ้างเลย
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา
สถานที่นัดพบสุดท้าย ก่อนกลับจากจันทบุรี
พ่อคะยังไม่
โอ้ยอย่ามาไปหาพ่อถอ
ทำไมลมหายใจเข้าใจออกต้องมีแต่ผอฮะ
ลมหายใจเข้าดังดอกไม้บานภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็นดังน้ำผา
โอ้ย